สวัสดีครับผม KPCP DIY นะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับก็ตามคำเรียกร้องของสมาชิกหลายท่านด้วยกันนะครับผมว่าจะให้ผมทำการตอกกราวให้ดูหน่อยนะครับผมอพอดีผมก็จะทำการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมารับชมนะครับการตอกแท่งกราวของผมนะครับ อันนี้ก็คือขนาดแท่งกราวก็ผมใช้ขนาดหนึ่งเมตรแปดสิบนะครับผม หนึ่งเมตรแปดสิบผมก็ทำการขุดหลุมลงไปก่อนนะครับประมาณสามสิบเซนนะครับ อันนี้นะครับก็ขุดหลุมลงลึกไปประมาณสักสามสิบเซนนะครับ แล้วก็แท่งกราวก็ใช้ขนาด เมตรแปดสิบนะครับผม อันนี้ก็ให้เพื่อนๆได้รับชมทีละขั้นตอนเลยนะครับผม อันนี้นะครับก็ใช้ค้อนตีลงไปเลยนะครับผม อันนี้ก็คือผมจะทำการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นสองเครื่องนะครับผม นะครับสองเครื่องเลยนะครับแต่ว่าใช้แท่งกราวแท่งเดียวกันนะครับผมขนาดเมตรแปดสิบนะครับ อันนี้เราก็ทำการขุดหลุมนะครับผม ลึกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนนะครับ แล้วแล้วค่อยทำการตอกแท่งกราวลงไปนะครับ ก็มีเพื่อนสมาชิกหลายท่านด้วยกันนะครับสอบถามผมมาว่าเราสามารถใช้เหล็กได้หรือไม่นะครับ ไม่ไม่ควรใช้นะครับผมนะครับไม่ควรใช้เพราะว่า แท่งกราวก็ราคาไม่แพงนะครับผม ราคาไม่สูงนะครับ อย่างที่ผมซื้อมานะครับผมก็ตกประมาณร้อยกว่าบาทเองนะครับผม เมตรแปดสิบนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมตรงก้นหลุมกันนะครับผม อันนี้นะครับ โดยปกตินะครับเราซื้อมาก็ก็จะมีแคมป์นะครับแคมป์ตัวนี้นะครับผมแถมมาด้วยเลยนะครับ แต่ว่าผมไม่ไม่ไม่ใช้นะครับผม ผมก็เลยซื้อเป็นแคมป์ทองเหลืองลักษณะนี้นะครับผม นะครับ ซื้อเพิ่มเลยนะครับผม เพราะว่าจะล็อกดีกว่าทนกว่านะครับผมก็จะใช้ในลักษณะนี้นะครับผม สายที่ผมใช้ก็จะเป็นสาย ที เอช ดับเบิลยู นะครับขนาด หนึ่งคูณสี่ นะครับผม ขนาด หนึ่งคูณสี่ นะครับ เพราะว่าเครื่องทำน้ำอุ่นก็ขนาด สี่พันห้าร้อย วัตต์นะครับผม ผมก็ทำการปลอกสายยาวนิดนึงนะครับผม อันนี้ก็เป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับของผมนะครับผม ก็มีเพื่อนสมาชิกนะครับ ขอมาเยอะเหมือนกันนะครับผมแต่ว่ายังไม่มีโอกาสนะครับ พอดีก็จะติดเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับหน้าหนาวนะครับผม น้ำก็เย็นมากนะครับผม อันนี้นะครับสองเส้นนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นสองเครื่องนะครับผม ทำการปลอกสายนะครับอันนี้ก็คือเพื่อนๆสังเกตดูก็คือผมจะทำการปลอกสาย ที่มี ความยาวนิดนึงนะครับผม แล้วผมก็จะเอาสองเส้นนะครับผม มาพันเกลียวกันก่อนนะครับ ก็ใช้มือหมุนเลยนะครับผม อันนี้นะครับก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับผม โดยปกติก็คือเราก็ จะเอาลงไปลักษณะนี้แล้วก็ใช้แคมล็อกเลยนะครับผม แต่ว่าผม ก็คือผมทำเองนะครับ เป็นเทคนิคส่วนตัวของผมนะครับ อันนี้ผมก็จะทำการสอดเข้าก่อนนะครับผม สอดสายไฟเข้านะครับตัวแคมล็อกนะครับผม แล้วก็เส้นทองแดงนะครับผมก็จะพันเข้า ตัวแท่งกราวก่อนนะครับผม นะครับ ก็คือพันจากด้านบนลงล่างนะครับผม นะครับด้านบนลงล่างนะครับก็พัน นี่นะครับผม พันไปนะครับ ก็จะได้ราวๆสักสองรอบสามรอบอย่างนี้นะครับผม นะครับส่วนที่เหลือก็จะแข็งนิดนึงเราก็จะต้องใช้ครีม ทำการหมุนเพิ่มเข้าไปนะครับผมให้เกิดความแน่นหนานะครับ อันนี้นะครับก็คือพันเกลียวเข้าไปนะครับ จากด้านบนลงล่างนะครับผม แล้วก็ให้เกิดความแข็งแรงขึ้นนะครับผมก็ ใช้ครีมนะครับทำการหมุนเพิ่มนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้มือเฉยๆก็ไม่ไม่แข็งแรงนะครับไม่แน่นหนาเท่าไหร่นะครับผม อันนี้ผมก็ใช้ครีมนะครับทำการหมุนเพิ่มนะครับ อันนี้ผมทำเพื่ออะไรครับก็เพื่อว่าถ้าสมมติว่าตัวแคมนะครับผม เกิดการหลุดหลวมนะครับเกิดการหลุดหลวมหรือหลุดเลยนะครับผม นะครับ ถ้าหลุดเลยก็ยังมีที่ เส้นทองแดงที่เราพันไว้กับตัวแท่งกราวอยู่นะครับก็จะไม่หลุดนะครับผม อ่านี่นะครับก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับผม อ่าแล้วเราก็ใช้ตัวแคมทองเหลืองนะครับ อ่าล็อกอีกทีหนึ่งนะครับผม อ่านี่นะครับแคมที่ผมใช้นะครับผมใช้แบบนี้นะครับผม เพราะว่าจะเกิดความแน่นหนากว่านะครับที่เขาแถมมานะครับ แคมตัวนี้ผมซื้อมาก็ตัวละเจ็ดสิบบาทนะครับผมแท่งกราวก็ตัวละร้อยกว่าบาทนะครับ ก็ไม่ไม่แพงนะครับผม อันนี้นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับแล้วเราก็ใช้ประแจนะครับผม ทำการหมุนล็อกนะครับให้เกิดความแน่นหนานะครับผม อันนี้ก็คือผมทำการตอกกราวเฉพาะจุดนะครับผมเพราะว่า ตู้เมนไฟใหญ่นะครับก็ยังเป็นระบบการต่อวงจรแบบ ดั้งเดิมนะครับก็คือ กราวไม่ได้ สายกราวนะครับไม่ได้พ่วงกับสายนิวตันนะครับผม ดังนั้นนะครับถ้าเป็นระบบแบบเก่านะครับ ผมก็เคยบอกเพื่อนๆไปอยู่แล้วนะครับหลายคลิปด้วยกันนะครับว่าเราสามารถทำการตอกกราวนะครับทำการตอกกราวแต่ละจุดได้เลยนะครับอย่างเช่นผมทำการเครื่องติดเครื่องทำน้ำอุ่นในลักษณะนี้นะครับเราก็สามารถแยกกาวได้เลยนะครับผม เฉพาะของเครื่องทำน้ำอุ่นโดยตรงในลักษณะนี้นะครับ แยกต่างหากจากตู้คอน sumer ได้เลยนะครับผม ถ้าเรายังเป็นระบบแบบเก่านะครับผม นี่นะครับอันนี้ก็เกิดความแน่นหนาดีเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาผมก็จะทำการกลบดินนะครับผมหรือว่าเพื่อนๆจะทำการเทปูนเลยก็ได้นะครับผม หรือว่าเราถ้า ไม่มีคนพุ่งพล่านอะไรมากมายเราก็กลบดินเลยก็ได้ครับ ก็ไม่ไม่จำเป็นถึงว่าต้องเทปูนทับนะครับผม นะครับ นี่ผมก็ทำการกลบดินเลยนะครับผม ที่ผมทำการติดตั้งก็จะอยู่ตรงหลังห้องน้ำนะครับผม ตรงหลังห้องน้ำเลยนะครับ เส้นสายไฟเพื่อนๆจะทำการร้อยท่อก็ได้นะครับผมหรือถ้า ไม่มีการพุ่งพ่านนะครับเราจะไม่ร้อยท่อก็ได้เช่นกันนะครับผม นะครับนี่ครับ มีโอกาสก็เลยมาถ่ายทำให้เพื่อนๆได้รับชมกันเลยนะครับผมสำหรับการตอกแท่งกราวนะครับ ของเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผม เมื่อผมทำการเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปรับชมการ ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ครับตอนนี้สายนะครับที่ผมเดินมานะครับผม ก็เดินเข้ามาที่เครื่องทำน้ำอุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับ ผมใช้สายขนาดเบอร์สี่นะครับผม อันนี้นะครับ สีน้ำเงินก็จะใช้เป็นเส้นนิวตันนะครับสีเหลืองก็จะเป็นเส้นไฟนะครับผม เส้นสายไฟแล้วก็สายกราวนะครับ ที่เราทำการต่อกราวเมื่อกี้นะครับผมอันนี้ขนาดของเครื่องทำน้ำอุ่นก็คือ สี่พันห้าร้อย วัตต์นะครับผม อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำการต่อนะครับผม อ่าเขาก็จะมี mark ไว้ให้อยู่นะครับ อ่า neutral นะครับก็จะทางด้านขวามือนะครับผม neutral neutral จะต่อเข้าตรงนี้นะครับผม แล้วก็เส้นลายแล้วก็เส้นกราวนะครับ ด้านบนนะครับก็จะมี mark ไว้ให้เราอยู่เลยนะครับผม นะครับ เดี๋ยวผมทำการต่อกันนะครับผม ครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการต่อสายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ทำการ on main breaker นะครับที่ใช้ควบคุมเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผม อันนี้ก็ไฟแสดงสถานะนะครับว่า มีไฟเข้ามาที่เครื่องทำน้ำอุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับผม เมื่อ เราทำการต่อสายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ต้องมาทำการ test ระบบก่อนนะครับผม นี่นะครับเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับก็จะมีตัว main breaker นะครับ อี แอล ซี บี นะครับใช้ควบคุมอยู่นะครับก็จะมีปุ่ม test นะครับ ผมทำการ test ระบบนะครับผมแล้วก็กดเข้าไปนะครับผม อันนี้นะครับ main breaker ก็ตัดได้ปกตินะครับผม อันนี้นะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับผม เน้นเลยนะครับผม ก็คือต้องมีสายกราวนะครับผมเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับอันตรายมากถึงแม้ เครื่องทำน้ำอุ่นจะมีตัว main breaker อี แอล ซี บี นะครับผมนะครับที่ใช้ควบคุมอยู่นะครับแต่ว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับผม ก็คือสายกราวระบบสายกราวนะครับผมทำการตอกสายกราวทุกครั้งนะครับผม อันนี้นะครับ ครับผม KPCP DIY นะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเช่นเคยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม